ผมไปได้เลื่อยจิ๊กซอว์มาหนึ่งตัวครับ เป็นของแบรนด์สแตนเล่ วันนี้ก็ถือโอกาสเอามาลองใช้งานดูครับ คันจะเอามาตัดไม้เล่นก็ใช่กระไรครับ เสียดายไม้ ไม้ยิ่งมีน้อยอยู่ ก็เลยจะตัดทำโต๊ะสักตัวครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา พันแปดร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ มาดูขั้นตอนการทำโต๊ะกันต่อเลยครับ เริ่มจากการตัดไม้ทำโครงให้กับยางรถยนต์ก่อนครับ เพราะว่ายางรถยนต์นี่มันไม่ค่อยแข็งนะครับ ตัวนี้มันยางขนาด สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด เป็นยาง เอช ที มันเลยไม่ค่อยแข็งแรงครับ อ่อนๆ ถ้าไม่ใส่ไม้ดามนี่ตั้งไม่ได้แน่นอนครับ ตัดไม้ให้มีขนาดเท่ากับหน้ายางเลยนะครับ ตรงนี้ถ้ามีไม้ขนาดหน้าสิบนิ้วนี่พอดีเลยครับ ตัดแค่แผ่นเดียวเอามาแปะได้เลย แต่ว่าผมไม่มีครับ ผมมีแต่แบบน้อยๆเล็กๆ ก็เลยต้องทำวิธีนี้ครับ ทำทั้งสองชิ้นครับ แล้วก็เอามาวางประกบกันแบบนี้ ใช้สว่านเจาะรูให้ทะลุทั้งสองฝั่ง เพื่อที่จะร้อยน็อตล็อก มันจะออกมาลักษณะนี้เลยครับ จากนั้นเอาน็อตมาร้อยใส่ได้เลยครับ มันจะเข้ายากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นยาง ผมจะใส่น็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัว สี่มุม เป็นน็อตขนาดสิบมิล จากนั้นเราก็ใช้ประแจขันล็อกได้เลยครับ ขันให้สุดล็อกให้แน่นเลยนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปหาไม้ทำ top กันครับ ผมก็ไปได้ไม้พาเลทเป็นเศษๆไม้พาเลทเหรอครับ แตกบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยสวยเลยครับ ขนาดการตัดไม้เนี่ยผมแจ้งไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมไม่มีแบบแบบมันอยู่ในหัว ทำไปเรื่อยๆ จับอันนั้นมาใส่ อันนี้มาใส่ มันขึ้นอยู่กับขนาดยางแล้วก็ขนาดไม้ของเราที่เรามีนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางครับ เอาไปปรับใช้กันได้ครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ สกรูที่ผมใช้ก็เป็นสกรูที่มันยิงไม้โดยเฉพาะนะครับ ยิงเสร็จแล้วหัวมันจะจมโดยอัตโนมัติ นี่เราก็ทำการเอาไม้ขึ้นมาทำ top ได้เลยครับ เอามาลองวางดูก่อน เสร็จแล้วก็ยิงสกรูยึดไว้เลยครับ ผมจะยิงไปกลางแผ่นเลยครับ ประหยัด เมื่อยิงสกรูครบทุกแผ่นแล้วเราก็ทำการขัดครับ ขัดเปิดหน้าไม้ออกมาเพราะว่าไม้มันเก่ามาก อันนี้ไม้ผมก็ขนาดความหนาไม่เท่ากันครับ กบใสก็ไม่มี ก็เอาแค่นี้แหละครับ ทำใช้เอง เสร็จแล้วก็ทำสี ผมใช้เป็นสีเชลกนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะใช้หรอกครับ มันซื้อมามันเหลือ ก็เลยทาไปเลย เป็นสีไม้มะค่า ไม้พาเลทเนี่ยถ้าเราไม่ทำสีไม่ทาเชลก ไม่นานครับ มอดมันขึ้นแล้วมันก็ผุ ทำเสร็จแล้วผมว่าตรงขาค้ำมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับ มันเป็นไม้ ผมเลยไปหายางจักรยานมาตัด แล้วก็มายิงใส่ เสร็จแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ โอ้แจ๋ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ